สวัสดีครับทุกทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่สถานีลูกหนัง สถานีที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆของวงการลูกหนังกันนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับก่อนจะเริ่มรายการนะครับขออนุญาตขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ แอด liga เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับบริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันไปได้ที่ แอด liga เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับวันนี้นะครับแนวทางทางช่อง YouTube Channel ของเรานะครับทางด้านเซียนบอลตัวจริงหรือว่าสถานีลูกหนังนะครับเป็นเจ้าเดียวกันนะครับนำเสนอเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เป็นนัดสุดท้ายปิดฤดูกาลแล้วนะครับ สำหรับพรีเมียร์ลีกเพราะฉะนั้นพลาดไปได้นะครับวันนี้นะครับนำเสนอเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับเชลซีเปิดบ้านรับการเยือนของวูฟแฮมตันนะครับวันนี้เตะสี่ทุ่มตรงนะครับที่บ้านของเชลซีสแตมฟอร์ดบริดจ์นั่นเองนะครับลำดับในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้เจ้าบ้านเชลซีอยู่อันดับสี่ของตารางนะครับเตะไปแล้วสามสิบเจ็ดนัดมีหกสิบสามแต้มนะครับวูฟแฮมตันทีมเยือนวันนี้อยู่อันดับหกของตารางนะครับเตะไปแล้วสามสิบเจ็ดนัดเท่ากันนะครับวันนี้เตะนัดสุดท้ายทั้งคู่นะครับมีห้าสิบเก้าแต้มนะครับสถิติสิบนัดหลังสุดที่พบกันนะครับวูฟทีมเยือนเอาชนะได้สองครั้งยันเสมอได้หนึ่งครั้งอีกเจ็ดครั้งเป็นเชลซีกวาดเรียบนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการเชลซีชนะสามแพ้สองนะครับทีมเยือนนะครับวูฟชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับในด้านความพร้อมนะครับเชลซีเนี่ยยังมีแข้งเลี่ยงคงค้างแต่หลักๆก็ถือว่า full team นะครับเพราะว่าแข้งเลี่ยงคงค้างยังไงก็ไม่ได้ลงนะครับหลายนัดแล้วนะครับส่วนวูฟแฮมตันนั้น full team นะครับไม่มีปัญหาในการจัดตัวผู้เล่นคาดว่าทั้งสองทีมวันนี้ใส่เต็มแบบไม่มียั้งแน่นอนนะครับเพราะนัดสุดท้ายแล้วนะครับสถานการณ์นะครับสำหรับสอง สองทีมมันต้องการสามแต้มทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเฮียจะแจ้งให้ฟังอย่างนี้นะครับเชลซีเนี่ยอยู่อันดับสี่ก็จริงนะครับแต่แต้มเนี่ยเท่ากันกับอันดับสามกับแมนยูแล้วก็ห่างจากเลสเตอร์อันดับห้าเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับสามทีมเนี้ยวันนี้เตะหมดนะครับแล้วก็เป็นแมนยูเนี่ยพบกับเลสเตอร์ด้วยนะครับเป็นสามเศร้านะครับวันนี้นะครับใครแพ้มีสิทธิ์หลุดออกจาก top four ได้เลยนะครับต้องการสามแต้มนะครับหลังพิงฝาไม่มีทางเลือกอื่นนะครับส่วนวูฟถามว่าต้องการสามแต้มไหมปัจจุบันมีห้าสิบเก้าต้องการสามแต้มถ้าวันนี้ได้สามแต้มจะเป็นหกสิบสองเท่ากับเลสเตอร์แต่ก็ต้องไปลุ้นผลของคู่เลสเตอร์กับแมนยูนะครับวูฟเนี่ยต้องการสามแต้มทั้งได้และทั้งไม่ได้แทบจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะตัวเองขี่กันกับสเปอร์นะครับแค่ยันเสมอก็ได้แต่ถ้าสเปอร์สเปอร์นี่ก็เตะแต่ถ้าสเปอร์ชนะก็น่าจะแซงวูฟแต่วูฟเนี่ยต้องการสามแต้มเพราะว่ารักษาอันดับของตัวเองลุ้น top four ไหมแทบจะไม่มีลุ้นแล้วแต่ว่าลุ้นยูโรปาลีกได้ในอันดับหกอันดับห้ากับอันดับหกนะครับเพราะนั้นดูทรงแล้วเนี่ยต้องการสามแต้มทั้งคู่วันนี้เตะกันไฟแลบอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าจากสถิติที่เจอกันเนี่ยเป็นเชลซีเนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับสิบครั้งชนะถึงเจ็ดนะครับและงานในบ้านของเชลซีค่อนข้างดีนะครับสามนัดหลังสุดที่เล่นในบ้านชนะทั้งสามนัดยิงหกเสียหนึ่งส่วนวูฟแฮมตันเนี่ยเจอกันกับเชลซีนะครับเหมือนแพ้ทางนะครับเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วนี้เล่นเป็นเกมเยือนนะครับและเกมเยือนของวูฟเนี่ยสามนัดหลังสุดเสมอแพ้แล้วก็ชนะนะครับยิงได้สองเสียสองนะครับดูทรงแล้วนะครับวันนี้ น้ำหนักเนี่ยมันค่อนข้างจะไปทางเจ้าบ้านเยอะเพราะขุมกำลังเขาค่อนข้างจะดีกว่าแล้วก็พร้อมกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับดูทรงแล้วขออยู่ทางด้านเจ้าบ้านดีกว่านะครับก็เป็นทางด้านเชลซีเนี่ยเปิดมาเป็นฝ่ายต่อเริ่มต่อปอปอนะครับครึ่งลูกครึ่งควบลูกแล้วก็หนึ่งลูกช่วงนี้น้ำจะวิ่งหมดแหละเพราะว่าผมทำคลิปเนี่ยประมาณหกโมงสี่สิบห้า หกโมงสี่สิบเนี่ย น้ำวิ่งตลอดนะครับยังไม่นิ่งเดี๋ยวโดนต้องดูกันตอนใกล้ๆสี่ทุ่มอีกทีว่ามันจะไปออกฝั่งไหนแต่ผมมองว่าเชลซีน่าจะมานะครับอย่างอย่างแย่ก็ไม่น่าแพ้ในบ้านนะครับก็ฝากไว้พิจารณาประมาณนี้นะครับคลิปนี้ของของของผมนะครับก็ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะครับก่อนจากการขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ แอท liga เก้าหนึ่งหนึ่ง บริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันไม่ได้ที่ แอท liga เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับหรือกดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับผมทำลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับสรุปนะครับขอต่อทางด้านเชลซีเจ้าบ้านที่ครึ่งลูกนะครับไม่มากแล้วก็ไม่น้อยเจอกับวูฟก็ตึงๆกันหน่อยนะครับก็คิดว่าน่าจะชนะได้แต่สกอร์อาจจะไม่ขัดลอยนะครับมันจะตั้ง หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง นะครับประมาณนี้นะครับคลิปนี้ยังไงฝากไว้พิจารณากันประมาณนี้นะครับทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรก็พิจารณาให้ดีลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ